พระราชพิธีทรงรับน้ำพระพุทธมนต์เหนือพระที่นั่งอัฐทิศ ประเทศทั้งหลายเหล่าใดซึ่งตั้งประจำอยู่ทิศนั้นก็ดี สัตว์ทั้งหลายเหล่าใดที่อาศัยอยู่ในทิศนั้นก็ดี ขอพระองค์จงทรงแผ่ความปกครอง และยังพระราชอาญาให้เป็นไปแก่ประเทศและสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ขอพระองค์จงสถิตอยู่ในราชสมบัติสิ้นกาลนาน ความดังกล่าวนี้ เป็นส่วนหนึ่งของคำถวายพระพรณพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ ซึ่งถือเป็นขั้นตอนสำคัญในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เนื่องว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงรับน้ำอภิเษกเพื่อประกาศการขึ้นครองราชย์ตามโบราณราชประเพณี เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมุรธาภิเษกเสร็จแล้ว พระราชครูพราหมณ์พิธี อัญเชิญเสด็จพระราชดำเนินประทับเหนือพระที่นั่งอัฐทิศ ภายใต้สัปตปดลเศวตฉัตร หรือฉัตรเจ็ดชั้น ผันพระพักตร์สู่ทิศบุรพา หรือทิศตะวันออก จากนั้นสมาชิกรัฐสภาถวายน้ำอภิเษก พราหมณ์พิธีถวายน้ำเทพมนต์ เวียนไปจนครบแปดทิศ แล้วเสด็จประทับทางทิศบุรพาอีกครั้ง เจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศร จิตรณสงขลา ประธานวุฒิสภา ถวายพระพรเป็นภาษามคธ นายเพียรราชธรรมนิเทศ ประธานสภาผู้แทนราษฎร ถวายพระพรเป็นภาษาไทย ความว่า ด้วยอำนาจพระรัตนตยานุภาพ และน้ำพระมูรธาวสิทธิ์ ขอจงเป็นผลสำเร็จ ขอจงเป็นผลสำเร็จ ขอจงเป็นผลสำเร็จตามคำที่ข้าพระพุทธเจ้าถวายพระพร หลังจากนั้น พระราชครูวามเทพมุนี ถวายนพปดลมหาเศวตฉัตร หรือฉัตรเก้าชั้น เป็นอันเสร็จพิธีที่พระที่นั่งอัฐทิศ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินสู่พระที่นั่งภัทรบิฐเป็นลำดับต่อไป พระราชพิธีณพระที่นั่งภัทรบิฐ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีรับน้ำอภิเษกณพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์แล้ว เป็นพระราชพิธีณพระที่นั่งภัทรบิฐ รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน เมื่อเสด็จพระราชดำเนินยังพระที่นั่งภัทรบิฐ พราหมณ์ร่ายเวทเปิดศิวาลัยกายลาศ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระสุพรรณบัตร เครื่องสิริเบญจราชกกุธภัณฑ์ เครื่องราชูปโภค และพระแสงอัสดาวุธ ถือเป็นการมอบราชภาระดำรงราชสมบัติ และการดูแลปกครองพระราชอาณาจักรแด่พระมหากษัตริย์ จากนั้น พระราชครูวามเทพมุนีถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการตอบพระราชทานอารักขาแก่ประชาชนชาวไทยว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระราชครูวามเทพมุนีรับพระบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหลั่งทักษิโณทก ตั้งพระราชสัตยาธิสถานจะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจปกครองพระราชอาณาจักรโดยทศพิธราชธรรมจริยา เพื่อความสุขสวัสดิ์ของประชาชนชาวไทย นับเป็นพระบรมราชโองการที่เหล่าพระสงฆ์นิกรต่างระลึกอยู่เสมอ และเป็นที่ประจักษ์กันอย่างชัดเจนว่า พระองค์ทรงถือเป็นพระราชปณิธานอันแน่วแน่ และสำคัญยิ่งในการปกครองแผ่นดินตลอดมา